สื่อมวลชนทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บูธ Ducati Thailand ค่ะ นับเป็นครั้งแรกที่ Ducati มาพร้อมกับ Audi Thailand เรียกได้ว่าเป็นการผนึกกำลังเพื่อพร้อมดูแลแฟนๆในประเทศไทยอย่างเต็มที่ค่ะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณกฤษณากร เศวตนันท์ประธานกรรมการบริหารบริษัทโมโตเร่อิตาเลียโนจำกัด ขึ้นกล่าวต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการค่ะ
สวัสดีครับ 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 คุณธนชัยประพัฒน์พงศ์คุณวราทิพย์เชยศักดิ์นะครับ พี่น้องสื่อมวลชนที่รักและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บูธ Ducati นะครับในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 38 ในวันนี้นะครับ ครับต้องบอกว่าในวันนี้เป็นโอกาสพิเศษของเรานะครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกนะครับของเราที่ได้ออกงาน Motor Expo นะครับของ แบรนด์ Ducati ภายใต้การทำตลาดของบริษัทมอเตอเร่อิตาลีโนจำกัดนะครับ หรือ Ducati Thailand นะครับ ต้องบอกว่าวันนี้เราเองมีรถมอเตอร์ไซค์มาโชว์หลากหลายรุ่นทีเดียวนะครับ และที่สำคัญเป็นการรวมกัน ของ 2 แบรนด์นะครับของ Audi และ Ducati ภายใต้คอนเซ็ปต์ Audi X Ducati Integration นะครับ ครับสำหรับ Ducati ในวันนี้ เรามีมอเตอร์ไซค์หลากหลายรุ่นทีเดียวนะครับ มาจัดแสดงให้ทุกท่านได้ชมกัน และโอกาสพิเศษในวันนี้นะครับ เราไม่พลาดที่จะมีการเปิดตัวมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ถึง 4 รุ่นด้วยกันนะครับ วันนี้นะครับ
4 รุ่นนะครับสำหรับมอเตอร์ไซค์จากดูคาติในงาน Motor Expo ปีนี้ครับ
เรามีผู้บริหารของ Ducati 2 ท่านนะครับที่จะมาเป็นผู้เปิดตัว Product ใหม่ทั้ง 4 รุ่นที่ผมได้กล่าวถึงนะครับ ผมขอแนะนำและขอเรียนเชิญนะครับมิสเตอร์มาโก บิออนดีนะครับ Vice President Sales and Marketing ของ Ducati Asia Pacific และคุณพรเทพโชตินุชิตนะครับ ที่เป็น CEO ของ Ducati Thailand นะครับ ขออนุญาตส่งต่อให้ทั้งสองท่านนะครับทำหน้าที่ในการ เปิดตัว Product ใหม่ของเราครับ Your turn, please.
ผู้บริหารจากทาง Ducati Thailand และ Ducati Asia Pacific นะครับ กำลังจะทำการแนะนำโมเดลใหม่ของ Ducati ให้เราได้รู้จักกันครับ บนหน้าจอก็คือ Panigale V2 Bellis นะครับ ตามด้วย Diavel นะครับ 1260 H Black and Steel และโมเดลที่ 3 ครับ Scrambler Ducati 1,100 Tribute Pro ครับ ตามด้วยรุ่นสุดท้ายครับ อยู่ใน Line Up Scrambler เช่นเดียวกันครับ Urban Motard
Hello and welcome everybody to the Ducati booth. For the very first time integrated here in Thailand into the Audi booth, which makes me super happy to see such a fantastic integration. In fact, this year is a special year for Ducati. It is not only the 10th anniversary where Ducati produces motorcycles in Thailand and Rayong
เป็นงานแรกนะครับสำหรับการร่วมมือกันของ
for the whole Asian
Ducati และ Audi นะครับ
community, but as well we have started a new partnership. We have started a partnership with Audi Thailand,
และนี่เป็นงานแรกครับ
who will now bring Ducati to the next level
ที่ Ducati Thailand ออกบูธ
in Thailand.
ใหญ่
Today we will present 4 new motorcycles, and I would like to start with the very first one.
ของปีครับ ดังนั้น 4 รุ่น ครับที่กำลังจะนำ
Before though, I would like to give the word to Kun Pok, which helps me translating as my Thai is not still at the level it should be.
เสนอต่อไปนี้ เริ่มที่โมเดล แรกครับ แต่ว่า
So
ไปทำความรู้จัก
สวัสดีครับ
กันทีละรุ่น
ทุกท่านขอ
ก่อนดีกว่าครับ
ต้อนรับสู่บูธดูคาติขอบคุณที่มาเยี่ยมชมบูธของเรานะครับ
ในเวอร์ชั่นภาษาไทยครับ
นอกจากปีนี้จะเป็นปีแรกที่ดูคาติและ Audi มีบูธที่ integrated กันแล้ว ยังเป็น ฉลองครบรอบ 10 ปีของ Ducati Motor Thailand ที่ได้ผลิตรถจักรยานยนต์ดูคาติ จากที่เมืองไทยครับ แล้วก็ขอ จะเป็นคันแรกที่คุณมาโก้จะแนะนำเปิดตัวครับ Please มาโก้
All right, let's start with the Ducati Panigale V2 Bayliss. 52 wins, 92 podiums, and 3 Superbike World Championships. This is the result the Ducati and Bayliss pair has brought home. It's one of the most successful pairs in the history of motorcycle racing. To this tribute, we have produced the V2 Panigale Bayliss, which is producing 155 horsepower
รุ่นแรกจะเป็น Ducati Panigale V2 นะครับ
and has a 955cc
Bayliss นะครับ ซึ่งก็มีประวัติศาสตร์นะครับการเป็นแชมป์
twin engine.
โลกนะครับใน World Superbike ถึง
ชัยชนะมากกว่า 52 ครั้ง
นี่ครับ
ขึ้นโพเดียมเกือบ 100 ครั้งนะครับ
52 ครั้งและ 3 แชมเปี้ยนนะครับ
แล้วก็เป็นแชมป์
ก็เรียกว่าเป็นเวอร์ชั่นพิเศษสำหรับ
Superbike World Championship ถึง 3 ครั้งในปีแรกปี 2001 20 ปี
Ducati Panigale V2 นั่นเองครับ
ครบรอบ 20 ปีครั้งแรกที่เราเป็นแชมป์นะครับ มีเครื่องยนต์ 955 ซีซี แรงม้าถึง 155 แรงม้า
I'm very proud to present you all the Ducati Panigale V2 Troy Bayliss at the price of 885,000 Thai baht.
ราคาสำหรับ Panigale V2 เวอร์ชันพิเศษนี้นะครับอยู่ที่ 885,000 บาทครับ
So this brings me already to the next bike. As we have four bikes, we have unfortunately to speed up. The Diavel Black Steel is the next in the generation of the Diavel. We all know that the Diavel has won different awards, one of them the Red Dot Award, which is a very famous design award in Italy and around the world, very famous. We have just launched this year the Diavel Lamborghini, which was sold out in 3 days only. So very successful 500 limited version.
รุ่นถัดมาครับคือ Ducati Diavel
And thanks to that, we have created this fantastic version,
1260 S Black and Steel ครับ
which has a fantastic mix of colors of matte black and gray with a little bit of yellow, which underlines the power of the bike.
สำหรับคันที่ 2 เป็น Ducati Diavel 1260 S นะครับ สีในปีนี้เป็นสี Black Grey Metallic แล้วก็ตัดด้วยเฟรมสีเหลืองสดใส เป็นฉายาที่เรารู้จักกันดีนาม Muscle Cruiser
Please welcome the Diavel Black Steel at the price of 1,089,000 Thai baht.
และราคาครับสำหรับ Black and Steel นี้อยู่ที่ 1,089,000 บาทครับ เป็นเวอร์ชั่นแล้วก็สีพิเศษของ Ducati Diavel 1260 S ครับ
Next in the line at the backside of the Tribute is the Ducati Scrambler 1100 Tribute Pro. In fact, 2021 marks the 50th anniversary of our air-cooled twin engine. And therefore, to celebrate these 50 years, we have come up with this special edition showing in the same colors what the Super Sport 750 has been launched in 1975.
ถัดมาคือ Scrambler 1,100 นะครับ
อีกแบรนด์หนึ่งที่ Ducati ภาคภูมิใจในคอนเซ็ปต์ Land of Joy นะครับ ปีนี้มี 2 รุ่น รุ่นแรกย้อนกลับไปเมื่อ 50 ปีที่แล้ว เครื่อง L Twin ได้เคลื่อนออกจากโรงงาน Ducati ครั้งแรกนะครับ เมื่อปี 1971 50 ปีผ่านมาเราทำ Tribute เพื่อที่จะรำลึกถึงสิ่งที่ได้เกิดขึ้นแล้ว
เป็นสีพิเศษนะครับ
50ปีที่แล้ว
Okay, let's unveil Ducati Scrambler 1100
เป็นการ รำลึกถึง 50 ปีที่แล้วของ Ducati นั่นเองครับ
Tribute Pro at the price of 575,000 Thai baht.
กับสี ส้มที่ราคา 575,000 บาทเท่านั้นเองครับ
Okay, the last in today's line is Ducati Scrambler Urban Motard.
และสุดท้ายครับ
It's a bike which is
กับ Ducati Scrambler Urban Motard ครับ
addressing young riders and cool riders who want to hit the streets and explore the city in a very stylish look.
คือมาในทรง motard เลยนะครับ
มีความคล่องตัวในเมือง และขี่สนุกบนทางฝุ่นแล้วก็สีสัน จับสายตาทุกคู่ในทุกที่ที่ไป
Let's look at the last edition of the Scrambler in the Motard look. The Ducati Scrambler Urban Motard comes at 464,000 Thai baht.
โอ้ Urban Motard ครับราคาอยู่ที่ 464,000 บาทเท่านั้นเอง ถูกมากๆเลยนะครับ
Okay, thank you very much. I give the word back to my smart colleague.
Thank you very much. ขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน สื่อมวลชน และลูกค้า Ducati ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ ที่ให้การสนับสนุนและทำให้ Ducati Thailand เติบโตได้อย่างยั่งยืนมาจนถึงทุกวันนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ และในลำดับถัดไปขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนร่วมถ่ายภาพดังต่อไปนี้ค่ะ คุณกฤษณากร เสวตนันท์ประธานกรรมการบริหารบริษัทโมโตเล่อิตาเลียโนจำกัด
เอาละครับ ต่อไปนี้ก็เป็นขั้นตอนพิธีการนะครับ
มิสเตอร์มาโค บิออนดิรองประธานฝ่ายขายและ
สำหรับ บูธของ Ducati Thailand นะครับ
การตลาดของดูคาติประจำตลาดเอเชียแปซิฟิก
ไฮไลท์จะมี 4รุ่นครับ Ducati Panigale V2 Bayliss นะครับ
คุณพรเทพ โชตินุชิต ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทโมโตเร่อิตาเลียโนจำกัด
Ducati Diavel 1260S ครับ Black and Steel แล้วก็2 Line Up Scrambler ครับเป็น 1,100 และ Scrambler
คุณชลาชัยประภัสพงศ์รองประธานจัดงานควบคุมงานด้านการบริหารงาน ทั่วไป
Urban Motard ครับ
และคุณวราทิพย์เชยศักดิ์กรรมการผู้จัดการบริษัทมอเตอร์ไซเคิลเอ็กซ์โปจำกัดค่ะ
2 รุ่นด้านหลังเลยนะครับ สี่รุ่นนี้นะฮะเดี๋ยวเราไม่ลืมจะเก็บรายละเอียดมาฝากเพื่อนๆกันเหมือนเดิมครับเหมือนทุกบูธเลย และนอกจากนี้ครับบูธของ Ducati ก็ยังมีส่วนของ Apparel ครับก็ของแต่งนะครับ line up เสื้อผ้าต่างๆนะครับ แต่เฉพาะจากทาง Ducati ครับ แน่นอนว่ายังมี อีกรุ่นที่ได้รับผลตอบรับดีมากๆครับ นั่นก็คือ นี่เลยครับ Monster
และลำดับถัดไปขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติร่วมถ่ายภาพดังต่อไปนี้ค่ะ
ตัวใหม่ครับ ตัวนี้ยอดวิวในช่องของเราก็ดีมากเช่นเดียวกันนะฮะ
คุณจตุรนต์ โกมลมิตรรองประธานกรรมการบริหารอาวุโสบริษัทกรังด์ปรีซ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน
สามารถมาสัมผัสตัวเป็นๆได้ที่บูธของ Ducati Thailand ครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ในบูธ Ducati ของเรา มีโปรโมชั่นดีๆกิจกรรมดีๆรอเพื่อนๆอยู่เหมือนเคยครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ